เรามาดูสัปดาห์ที่สอง กันนะคะ ก็จะเริ่มจากวิดีโอ ก็ขอให้นักเรียนนะคะทบทวนวิดีโอว่าคำนามคืออะไร คำนามมีเพศ มีเจาะจง ไม่เจาะจง ถ้าเวลาเราขึ้นต้นประโยคที่เรากำหนดมาเลยว่า คือสิ่งนี้ที่เราพูดถึงเราก็ต้องเอาคำที่เจาะจง ไปขึ้นต้นประโยค แล้วคำบุรุษสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของใช้แบบไหนเอาแบบสั้นๆน่ะนะคะวิดีโอนะ ตรงพูดคุยกันก็ให้นักเรียนดูวิดีโอนี้นะคะ ที่ ครูสอนไว้แล้ว ฟังคนที่พูดไม่ได้ หมายถึงว่าคนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ขอให้ฟังวิดีโอนี้เยอะๆ ขณะที่ฟังวิดีโอนี้ก็อยากให้เปิดไฟล์นี้ไปด้วยนะคะ ว่าอืมอย่างเนี้ยในนี้ก็จะมีลิงก์วิดีโออีกเห็นไหมคะ มีแบบเราได้ติวมาจริงคือครูดาเลือกมาใส่ไว้ให้นะคะ ไม่ได้ทุกคลาสอะนะ
Íslensku.
เห็นไหมคะ
Um, ef að
ซึ่งเราก็ได้ยินครูเอลินถามโน่นนี่ในนี้นะ ก็ขอให้นักเรียนกดฟังคนที่ ไปสอบแบบพิเศษอะค่ะเขาฟังตรงนี้เยอะๆ แต่ขณะเดียวกันก็อยากให้รู้ว่าประโยคตรงนี้เขาว่าอย่างไร อย่างเช่น คือเราต้องบอกต้องเข้าใจอะเขาบอกว่า segðu mér frá vinnudeginum þínum เห็นไหมคะมีเจาะมีคำแสดงความเป็นเจ้าของแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาบอกว่าอะไรอะให้เราบอกว่า วันนี้จากที่ทำงานของคุณวันนี้นะคะเพราะฉะนั้น เราก็ฟังวิดีโอนี้แล้วก็ดูไปด้วยนะคะภาษาอังกฤษ tell me about ทีนี้ตรงนี้นะคะ ยังมีเราก็จะเพิ่มความยากง่ายขึ้นมาจากการสัมภาษณ์ของสัปดาห์ที่หนึ่ง นักเรียนก็อ่านเองนะคะครูดาลืมบอกไปว่าเราต้องเข้าอันนี้คือเราตอบเป็นนะคะแต่เราต้องเข้าใจคำถามด้วยนะคะว่าเขาถามเราว่ายังไงเราถึงตอบได้ประมาณนี้ แล้วเราอาจของเราของนักเรียนเองความเป็นจริงอาจจะตอบยากก็เลือกประโยคง่ายๆจากนี้มาตอบนะฮะเลือกประโยคจากนี้มาตอบ โอเคนะ อืมเนี่ยอย่างประโยคคำถามคุณแต่งงานไหมเขาถามว่าอย่างไรล่ะภาษาไอซ์แลนด์คือนักเรียนต้องรู้ภาษาไอซ์แลนด์ด้วยอะนะคะ อืมโอเคแล้วในกรณีถ้าเขาถามเกี่ยวกับภาษา คุณเคยไปเรียนมาไหม Hefur þú farið á mörg íslensk námskeið? ฮะส่วนมากจะจะถามแล้วบางทีก็ถามว่า ถ้าเราบอกว่า Já, ég hef farið á mörg เออเหมือนที่ครูอธิบายไว้ในวิดีโอแล้วอะเขาก็จะถามว่าบ่อยแค่ไหน แต่ถ้าเราตอบตรงๆเลย mörgum sinnum หลายครั้งแล้ว Ég man það ekki เนี่ยครูสอนไว้คือฉันจำไม่ได้ Það er mjög oft ก็คือบ่อยมาก แทนที่เราจะไปตอบว่ากี่ครั้ง Tvisvar einu sinni tvisvar sinnum ครูก็เลยบอกให้ ให้นักเรียนตอบเป็นแบบ Það er mjög เอ่อ Það er það er mjög oft ég man แล้วก็ฉันจำมันไม่ได้แล้ว แค่นี้เขาก็ปลื้มแล้วนะคะ เพราะเขาเขาเขาต้องการแค่ทดสอบถามนักเรียนว่านักเรียนเข้าใจคำถามไหมแค่นั้นเอง แล้วบางทีเขาถามว่า เออคุณไปเรียนที่ไหน ไปเรียนที่ไหนมา เราก็ตอบไปนะคะว่าเนี่ย ตามนี้นะ หรือบางคนก็เรียนกับ fræðslu ก็แล้วแต่ แล้วก็มาดูการถามชื่ออะไรนิดหน่อย นี่ครูได้ทบทวนนะคะ แล้วก็ภาพ แล้วตอบแบบไหนนะคะตอบแล้วก็แต่งประโยคกับภาพนี้เราแต่งประโยคยังไงได้บ้าง นักเรียนคะ ตรงแต่งประโยคเนี่ย ครูอยากให้นักเรียนลองแต่งประโยคจากความรู้สึกของนักเรียนมาบ้างนะคะนกใครไม่ได้เลยก็เขียนตามนี้ก็แล้วแต่นะคะ เนี่ยนะคะเนี่ย ก็แล้วแต่ Hann er að borða mat แต่ hann ไม่ได้ตรงนี้ก็þau ใช่ไหมคะ ประมาณนี้สัปดาห์ที่หนึ่งนักเรียนก็ยังแต่งใช้ภาพแต่งมาได้นะคะ รูดลงไปเยอะๆเนี่ย อย่างเนี้ยเขารอแถวกันอยู่ คือเวลาไปสอบบางทีข้อสอบมันมีหลายรูปแบบอะเราต้องรู้ไว้เยอะนะคะ รู้แต่ข้อสอบของของเก่ามาอย่างเดียวไม่ได้เนี่ย ครูก็ทำข้อสอบไว้แล้วนักเรียนก็ เอ่อจะพูดแบบนี้ก็ได้อะค่ะ แล้วก็พูดกลับมาหรือใครที่เขียนก็เขียนมานะคะเพราะพูดพูดบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีมากเลยเนี่ยนี่นี่คือข้อสอบเก่าๆนั้นเลยนะคะ ของคนที่เคยไปสอบมาก่อนนะคะ เนี่ยก็ขอให้นักเรียนทำส่งมาเป็นวิดีโอพูดส่งมาให้ครูฟังบ้างนะคะ นอกจากเขียนเป็นประโยคแล้วอะค่ะ เนี่ยอย่างภาพนี้เด็กๆกำลังทำอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคะทั้งหมดเลย ตรงฟังเนี่ยนักเรียนกดตรงนี้เลยนะคะเนี่ยกดตรงนี้ให้มันตรงสีฟ้าที่มีเส้นอย่างเงี้ย มันจะสามารถกดเข้าไปฟังได้เลยนะคะ เนี่ยเราก็กดฟังแล้วเขาว่าอย่างไร คุณอาจจะไม่สามารถแชร์ไฟล์ให้นักเรียนได้นะคะ เนี่ย อันนี้คือคำถามเราก็กดไปแล้วก็เขาถามว่าอะไรเราก็ตอบนะคะอลินก็ทำคำถามไว้แล้ว เนี่ยทั้งหมดเลยฟังเยอะๆนะคะฟังเยอะๆ และสำหรับคนที่ไปสอบแบบแบบแบบธรรมดานะคะ Alment Pro นะคะ ก็จะมีการเขียน อย่างเช่นตรงนี้คนเวลาเขียนเนี่ยครูอธิบายไว้แล้วว่าเวลาเราเขียนเราต้องทำอะไรบ้าง ใครจะไม่คิดเป็นภาษาไทยคิดเป็นภาษาไอซ์แลนด์เลยก็ได้นะคะ เออเราก็มีประธานมี verb to be กริยากรรมก็แล้วเนี่ยค่ะ ทีนี้นักเรียนต้องเข้าใจประโยคเหล่านี้นะคะ Lýstu því sem þú sérð á þessari mynd ก็คือให้คุณเอ่อบอกนะคะแต่งเรื่องราวของภาพที่คุณเห็นมา ห้า ประโยคใช่ไหมคะเรื่องการเขียนมี ห้า ประโยค เราจะแต่งเป็นเรื่องราวก็ได้นะคะเนี่ยครูก็สอนไว้แล้วขอให้นักเรียนไปดูวิดีโอข้างบนนะคะ อย่างบางรุ่นบางปีไปเจอการสอบแบบ gaman að ให้แต่งประโยค gaman að เอาง่ายหน่อยอันนี้ gaman að læra อะไรเงี้ย เราก็แค่เติมข้างหลังลงไปนะฮะข้างหน้าโอเค แล้วก็ skemmtilegt að อันนี้บางคนก็เจอ แต่นี่ให้นักเรียนแต่งเรื่องราวมานะคะบอกเป็นเรื่องราวมานะคะมีนะคะมีอย่างน้องบัวเขาไปสอบนะคะน้องบัวเจอแต่งเรื่องราว ก็แต่งเรื่องราวส่งมา ใครขยันส่งมาครูก็ดูให้นะคะ ใครไม่ขยันก็ได้ตามนั้นเลยนะ ส่วนเรื่องการอ่านเดี๋ยวครูมาสอนนักเรียนนะคะ ฝึกอ่านเนี่ยคือครูจะสอนวิธีจับใจความนะคะ เพราะว่าจะบอกเทคนิคนักเรียน โอเคนะ ขอฟังวิดีโอครูแล้วก็ทำตามนะ ครูจะไม่กลับมาสอนไฟล์นี้อีก ก็นักเรียนต้องทำเองแล้วก็ส่งงานมา ส่วนตรงนี้นะคะ อ่านด้วยอ่านเนี่ยนะคะ นักเรียนเข้าไปอย่างนี้ วิธีทำก็คือว่าเราเห็นภาพสี เราเห็นหนังสือ เราเห็นวัว เราเห็นผู้หญิง นักเรียนสามารถแต่งประโยคอะไรได้บ้าง อย่างเนี้ยเขาแต่งเลย นี่คือครูสอนให้นักเรียนเห็นนะคะในในในไฟล์เนี้ยว่าเวลาเราเห็นภาพอย่างเดียว เราเห็นโทรศัพท์ เราสามารถแต่งประโยคอะไรได้บ้างนะคะ อย่างภาพนี้เด็กผู้หญิงลี่นะ บอกไปเลยจินตนาการ หล่อนอายุหกขวบ แล้วหล่อนเอ่อเอ่อระบายสีในหนังสือเห็นไหมคะ ก็มีหนังสือก็มีสีก็พูดง่ายๆว่าตรงนี้เป็นแค่คำศัพท์ในกล่องนะคะ ที่ให้นักเรียนเอามาแต่งประโยค นักเรียนลองแต่งเองบ้างนะคะ ว่าสามารถแต่งประโยคมาให้ครูสักสองประโยคอย่างเงี้ยจากจากคำศัพท์เหล่านี้นะคะ ได้อะไรได้บ้าง อย่างเงี้ยหรือแต่งมาสักประโยคตรงนี้ แต่งมาสักประโยคตรงนี้ ก็ได้นะคะ อ๋อ ตรงนี้เป็นจับคู่นะคะ คุณเราขอโทษ ตรงนี้เป็นจับคู่ เพราะฉะนั้นแต่งมานะคะเนี่ย แต่งประโยคหนึ่งก็ยังโอเค แล้วตรงนี้จับคู่นะคะ Hier er open book อ่าหนังนี่หนังสือเปิดอยู่ ก็เอาหมายเลขหนึ่งมาใส่ตรงนี้ เหมือนนักเรียนเคยทำแล้วนะภาพนี้ครูเคยสอน ตรงนี้ก็ให้นักเรียนอ่านนะอ่านแล้วก็จับคู่เหมือนกัน เอาตัวเลขมาใส่ ตรงนี้ถามว่า til hvers er það Rúm er til að เตียงนอนมีไว้ทำไมอ่ะ Bók er til að หนังสือมีไว้ทำไมอ่ะ เรื่องตรงนี้เขาก็เอาเอามาให้จับคู่กัน นะคะ ตรงนี้คือคำศัพท์ในกล่อง เตียงกุญแจหนังสือเห็นไหมคะ Kökukefli ไอ้ที่นวดแป้ง นะคะยิ่งนักเรียนรู้จักจากคำศัพท์เยอะเท่าไหร่นักเรียนจะเก่ง แล้วเห็นไหมคะการแต่งเรื่องราวของเขา Gyða situr og er að lesa sögu í bók เนี่ยเราแต่งเรื่องราวขึ้นมาแล้วเด็กหญิงกีด้าเนี่ยนั่งอยู่นั่งแล้วก็อ่านหนังสือครูอยากให้นักเรียนได้ความรู้สึกของประโยคเหล่านี้นะคะมาแต่งเรื่องราวเยอะๆมาจินตนาการประโยคเยอะๆเพราะตอนไปสอบนักเรียนต้องทำเยอะมากนะจ๊ะ ก็เสร็จแล้วรูปภาพ เห็นไหมคะกดตรงรูปภาพปั๊บ ก็ แต่งเรื่องราวเลยนะคะว่าเนี่ยสมมุติว่า เออ นี่คือครอบครัวของบังเสไปนะคะนี่คือครอบครัวของไอ้เจ้าอะไรนะตุ๊กตาหมี เออ นี่คือครอบครัวของตุ๊กตาหมีมีคุณปู่คุณย่า แล้วพวกเขานั่งคุยกันในห้องนั่งเล่นคุณปู่ชื่ออะไรคุณย่าชื่ออะไรอ่ะพวกเขาคุยกันในห้องนั่งเล่นอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมคะ หรือถ้าใครไม่มั่นใจก็แค่แต่งประโยคมาเหมือนที่ครูบอกครูครูเคยสอนนะคะอย่างกรณีคำกริยาเห็นไหมคะ ในกรณีคำนามนะคะ แล้วก็ในกรณีเอ่อคำคุณศัพท์มาด้วยก็ได้อันนี้เป็นคำกริยานะคะ คือคำนามแล้วก็ <coughs> ใช่ค่ะเป็นคำนามหนังสือหนังสือเปิดอยู่ นะแล้วก็โอเค อันนี้ก็เป็นกล่องภาพที่ครูใส่ไว้ให้นะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นคำถามอืมเราอาจจะสร้างเรื่องราวขึ้นมาว่าเออ่ะเอ เด็กหญิงลิซ่าอ่าเด็กหญิงเอาเขียนอะไรเนี่ย อ่าครูเปลี่ยนภาษาก่อน ว่าดาแล้วก็ตั้งประโยคขึ้นมาว่า เออนี่คือห้องนั่งอ่าอ่าอะไรดีอะเป็ดนั่งอยู่เป็ดอยู่ในห้องนั่งเล่น นะคะอ่าเป็ดอยู่ในห้องนั่งเล่น นี่ครูสอนภาษาไทยก่อนนะเนี่ย ถ้าคนที่จะเขียนเป็นเรื่องราวนะคะเป็ดอยู่ ในห้อง นั่งเล่น เนี่ยเห็นไหมคะ คำตอบก็ เป็ดอยู่ในห้องนั่งเล่น แล้ว เออใช่ไหม อันนี้ก็เป็นคำถามแล้วไหมคะเนี่ยเป็ดอยู่ในห้องนั่งเล่นใช่ไหม อ่าเออสมมติว่าลิเลียมาตอบ อ่า นี่บอกว่า ใช่ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นแบบนี้ก็ได้เห็นไหมคะ สร้างเป็นบทสนทนาก็ได้ โอ้ถ้านักเรียนทำได้ขนาดนี้สุดยอดนะคะ เนี่ย เอาประโยคเหล่านี้มาใส่ มามาแต่งได้คำศัพท์ในนี้นะ โอเค ครูดาก็รอฟังนักเรียนนะคะ สัปดาห์ที่หนึ่งก็ส่งกันมาหลายคน แต่เยอะมากที่ยังไม่ส่งงานเลย ถ้าหากนักเรียนไม่ส่งครูก็ต้องข้ามนะ เพราะว่าเราจะต้องรันกันสิบสัปดาห์น่ะ เพราะว่าเรื่องมันจะค่อนๆยากขึ้นยากขึ้นนะคะ ไม่นั้นนักเรียนก็ ไม่แข็งพอน่ะ ถูกต้องไหมเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องไปเกี่ยวกับสุขภาพ ว่าเออถ้าเราปวดท้องไม่สบายเราทำอย่างไร อย่างบางรุ่นนะคะ บางรุ่นเขาไปเขารับให้รับโทรศัพท์เหรอเหมือนว่า โอเค อันนี้คือสถานีอนามัยมีอะไรช่วยไหม แล้วเขาก็คุยคุยคุยสร้างบทสนทนาเลยนะคะ แล้วเราต้องตอบคำถามเขาน่ะ อันนี้บางรุ่นนะก็มีแบบนั้น ซึ่งครูก็จะให้นักเรียนฝึกคำศัพท์หลากหลายขึ้นนะคะ เนี่ยอย่างสุขภาพไอ้ร่างกายเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูดาขอให้นักเรียนนะคะกระตือรือร้นนะ ทบทวนสัปดาห์ที่หนึ่ง สอง แล้วก็ส่งงานมาเลยนะคะ ครูดาก็ไปเดินก่อนละ